สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ที่ท่านที่ว่ามีปัญหาเรื่องล้อแบะนะครับ อีซูซุนะ อีซู ก็สำหรับ อีซูซุ ก็ ท่านใดสนใจจริงก็ add ไลน์มาเดี๋ยวสอนวิธีติดตั้งให้นะครับ แก้ล้อแบะหายล้านเปอร์เซ็นต์นะครับผมอยู่สระบุรีถ้าใครจะเข้ามาให้ติดตั้งก็ เอ่อ สองพันห้าร้อย นะครับถ้าไม่จบไม่ต้องจ่ายตังค์นะครับ ซื้อไปติดตั้งแล้วไม่จบ ยินดีคืนเงินนะ หายล้อแบะล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ ตัวนี้ก็ผมก็ปิดบังไว้เพราะว่าหวงสูตรนะครับ หวงสูตรนะครับ ก็พร้อมน็อตมีน็อตมีตัวแก้ล้อแบะถ้าสนใจก็ add ไลน์มาโทรมาแล้วก็ add ไลน์นะครับ <coughs> ถ้าว่าส่วนมากผมจะบอกไปแล้วก็ ไม่มาเออแบบ เป็นสปอนเซอร์ผมผมก็ไม่อยากบอก <laughs> ไม่ได้เงินไง <laughs> นะครับประมาณนี้ก็เป็นความรู้หรือว่าแก้ไขปัญหานะครับ ประมาณนี้ <laughs> ก็ท่านใดสนใจที่ว่ามีปัญหาล้อแบะพวกอีซูนะอีซูตั้งแต่ฟังนะ อีซูตั้งแต่สองพันสิบ เอ ตั้งแต่ไหนวะเนี่ย ตั้งแต่ ที เอฟ อาร์ ถึงสองพันยี่สิบสองเลย นะครับมีมีหมดเลยนะครับ ถ้าว่าโหลดมาแล้วล้อมันจะแบะ แบะกินกินยางในนะครับมันจะแบะอย่างนี้ นะครับสนใจวิธีติดตั้งก็ add ไลน์มาเดี๋ยวส่งวิดีโอไปให้โอนตังก่อน นะครับโอนตัง ท่านใดที่จะสั่งนะแต่ถ้าว่าท่านใดที่ว่าจะมาติดให้ติดตั้งให้ก็ สองพันห้าร้อย นะ ลองวิ่งดูได้เลยแล้วก็ ถ้าไม่จบก็ไม่ต้องจ่ายตังไงนะครับ <coughs> นะครับประมาณนี้ แก้ไขปัญหา ล้อแบะสำหรับสายโหลดสายโหลดสายเตี้ยสายบรรทุกสำหรับสายโหลดนั่นแหละทุกทั่วทั่วไป แต่ว่าก็มีแต่ของ อีซูซุ นะครับนะครับประมาณนี้ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าสนใจก็โทรมา อยุธยาสุพรรณอ่างทอง หรือว่าใกล้ไกลก็แล้วแต่ครับใครจะมาให้ติดตั้งให้หรือว่าจะซื้อไปติดตั้งเองก็ add ไลน์มา ไม่มีปลายทาง ไม่มีปลายทางนะครับสนใจก็โอนไม่มีปลายทาง ถ้าถ้าไม่ไว้ใจก็เลื่อนผ่านได้นะครับ ประมาณนี้ ถ้าสนใจจริงมีปัญหาจริง เอาสำหรับคนที่มีปัญหาจริงๆอ่ะ ล้อแบะกินยางพวกเนี้ย นะครับก็ซื้อตัวนี้ไปจบเลย นะครับจบเลย นะครับ ก็ประมาณนี้ รวมส่งพันห้านะครับ รวมส่งก็พันห้านะครับ แล้วก็ท่านใดที่มาให้ติดตั้งก็คิดไปสองพันห้าประมาณนี้ จบๆเลย ก็มีน็อตน็อตทั้งหมดแปดตัว แล้วก็ตัวแก้ล้อแบะนะสองตัวนะครับ ประมาณนี้สนใจก็ศูนย์เก้าสามสี่แปดสี่เก้าเก้าห้าศูนย์เก้าสามสี่แปดสี่เก้าเก้าห้าสวัสดีสวัสดีครับ